สวัสดีครับ ผมเพชรพารวยนะครับเนาะ สิมาตามเลขกันของสำนักสงฆ์เนาะครับ เพิ่นบ่ให้ถาม เพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์เนาะครับ เพิ่นบอกให้มาถามแม่ออกในบ้านเอาเนาะครับเนาะ ท่านผู้ชม งวดมื้อนึงถืกกันหมดบ้านเลยเนาะครับท่านผู้ชม เพิ่นให้ 70 เต็มๆ เข้าเต็มๆ เนาะครับท่านผู้ชม สิมาถามแม่เพิ่น งวดหนึ่งแม่เพิ่นก็ถืก เพิ่นก็ได้ 30,000 เนาะครับท่านผู้ชม สิมาสอบมาถามเพิ่นเบิ่ง เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยนะครับเด้อ ที่หาตัวดีๆ ไปฝากพี่ฝากน้อง ใส่ปีใหม่ไทยเนาะครับเนาะ ตัวมันได้ดี ได้ค่าแรงดี เอาอันแม่งวดมื้อนึงคือว่าถืกกันคักแท้ ถืกกันหมดบ้านเลยบ่ ถืกหมดบ้านเลย เออ โอ้ ก็ดีอะเนาะ เงินอันนี้มันลดอัน ถืกน้อยถืกหลายก็ดีใจเด้ เงินนั่น อันขี่มาคือว่ามีหมอลำบ่ เออ มันมีงาน
ใครอยู่มาเห็นกำลังจะสิไป
กำลังสิออกไปแล้วติ ออกไปวัดนี่บ่
บ่แล้ว ไปพู้นแล้ว ไปหาหมอ
ไปหาเงิน
หาเงิน
ไปหาเงิน
มึงมาแล้วจะเข้าจะซ่อง
เอางวดมัน อันงวดมื้อนึงแม่ได้หลายปานใด ได้นำเพิ่นหลายปานใด
ได้ 30,000 กว่า
ปาด เจ็ด 30,000 ติ ถืกคักเนาะงวดมื้อนึงแม่นบ่
ได้ 30,000
ก็ได้ยินเขาเจ้าว่าถืกกัน ลางเฮียนถืกหมดครอบครัวก็มี ถืกคักเนาะ
จ้ะ ได้แสนเลย
เป็นแสนก็มี บาดนี้เทิงเงิน
แม่บ่เก็บความมีผมเป็นจำนวนมีขาดซื้อ สั่งเงินใส่แม่
ใส่มันเต็มๆ โลดติ บาดนี้ปู่เพิ่นก็ให้เลขหน่อยโตบ่แม่นบ่
40 41
เออ บ่ อันงวดอันก่อนน่ะแม่
ก่อนให้ 70
70 กับตัวใดงวดก่อนนั่น
ก่อนให้ 70 71 90
ให้ซ้ำเนี่ย ให้สามคู่นี่
กับ 79 เท่านั้น
สี่คู่
เท่านั้น ซื้อใหญ่เนาะ ซื้อหมู ซื้อหมูเดี๋ยวนี้
โอ้ ซื้อใหญ่ มันนั่นก็แม่นซื้อ แม่นเฮาซื้อไปกลับก็บ่ขาดทุนเด้ เลขเพิ่น เลข โอ้ เนาะ เพิ่นให้คักเนาะ
ถืกดูเด้อ
แต่ว่าเลขปู่นี่เข้ามาตลอดเนาะแม่นบ่ เพราะว่ามาแล้วมากับเจ๊แดงเข้าไปถามเพิ่น เพิ่นก็ย่างหนี เพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์ เพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์ เอาแต่เสียงก็บ่ให้ ปู่เพิ่นบ่ให้เด้ เพิ่นมีแต่บอกให้ไปถามแม่ออกเอา
แล้วบ่แพงเด้
บ่แพงอยู่ ทางบ่แพง แต่ว่าเพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์ตอนนั้น
เขียนให้จนว่า เขียนให้แล้วไปไว้แช่ไว้ในกระเป๋าเด้อ
โอ้
สนับสนุน
ก็เสียดายเลขออกมาเงินส่งเป็นหมื่นกับเต่าแม่นหมองละแสน
ปานนั้นเนาะ อืม เนาะ
แสนหนึ่งกับ 1,200เนาะ
เนาะ
อืม
เลขบ่ได้หามซ้ำเนาะ
อืม
เพิ่นบ่ได้หวงได้หามเนาะเพิ่น
อืม
บ่เลขเขาบ่ได้กัก
เรียกเขาบ่ได้กัน
จ่ายร้อยละเนี่ย
อืม
อันนี้บ่ได้ร้อยละอันบ่
บ่ค่อย
อืม
อันงวดนี้เด้งวดนี้เด้งวดนี้ร้อยละบ่
อาจจะเด้อเพราะว่ามันเป็นเลข
เพราะมันดัง
บ่มันเป็นเลขตัวนี้แหม
บ่ทั้งเลขปู่ก็เข้าคุงวดไหมเข้ามาตลอดไหม
เพิ่นให้ตัวใด
40 41
อืม
ก็หันถือเลย
ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้10กว่าใบ
เพิ่น ป้าซื้อลอตเตอรี่ไป10กว่าใบล่ะเอาคือซื้อได้
อืม
บ่ติแต่ข้อยก็เว้าเพิ่นเว้าข้อยก็ไปหาซื้อ
เอออยู่ไสอันอยู่ไสลอตเตอรี่
ถ้าออก ก็ซื้ออยู่สว่าง
เอามาเบิ่งแหน่ลอตเตอรี่
ออกไปซื้อ
เอาลอตเตอรี่เอาเบิ่งแหน่
ลอตเตอรี่มายายไปเบิ่งแหน่
ซื้อไว้หลายแล้ว
ให้แม่เขียนอันเขียนเลขปู่ให้นำหน่อย คือว่ามีจักคู่4คู่บ่ เลข4คู่บ่40 41เออกลับไปพร้อม <laughs> เออ 04
อืมครับพ่ออืม อืม
เอาตัวนั้นเด้อันตัวรองเพิ่นเด้
เขียนให้เพิ่นเขียนให้
เอ้าคืออันได้ยินว่าอันตัวรองเพิ่นมันมีอันคือว่า
เช้านี้อั่นไปแม่ไปจังหันมาอย่างนี้
อัน
ก็สิถามมันคนหลายเนาะ
คนโอ้คนหลาย
ก็เลยบ่ได้ไปลงมือ
อืม
เอ้าตัว
เดี๋ยวข้อยสิย่องๆไปหาเพิ่นอยู่ข้อยจะเพราะว่าข้อยจะซ่องผ้าป่าไปหาไปถวาย
อืม
เอ้าคือได้ยินว่าอันตัวอันกันเพิ่นคือว่าอัน2629
บ่ได้ยินเด้อแม่บ่ได้ยิน
อืมเพิ่นให้จัง
อืม
ข้อยสิไปอยู่จักหน่อยนี่ข้อยจะทำซองไปถวายเพิ่นข้อยจังสิย่องไป
ซี่
โอ้เพิ่นให้ซ้ำนี่แม่นบ่ เพิ่นให้อันเพิ่นให้เลขสองตัวเนาะ
เอาเฮาก็กลับเอาตัวมันเลขบ่หลายตัว
อืมอืม440 41
ถือกูเคยถือเป็นหมื่นเลข7,000
1404
อ
8,000
อื
ื
5,000
ม
มนี่เนาะ
มันไม่ออกแม่เบิดคือ
อืม
พระเจ้าถือกันคักเนาะ
เบิ่งอันพากันออกอันซอยหมอลำ กัน
อืม
โอ้แสดงว่าเขาเจ้าถือจนได้จ้างหมอลำเนาะ เขาเจ้าออกกัน
อืมพวกนี้ออก
ถือ เขาเจ้าถือคักเลยจนได้อันนั้นเนาะ จนได้ออกจนได้จ้างหมอลำให้เพิ่นเนาะ
แล้วงวดนี้เพิ่นให้กันแต่ว่าตัวรองตัวหยังของบ้านนี่ยินเพราะว่าได้บอกต่อปากกับปากมันนะ
อืม
อืม
ข้อยมื้อเช้าข้อยว่าสิถามอยู่อัน
อืม
คนมันหลายเนาะนี่ออกไปจังหันพวกต้องหมอหลอกหมอลำก็เลย
อืม
ข้อยก็สิลอยๆไปหาเพิ่นอยู่
อืม
ก็ยังหลายมื้ออยู่ดอกเนาะ
เออใส่มือเพิ่นให้มาถามเจ้าอีก
มื้อนี้ก็วันที่ 14
มื้อนี้ 14
15 16นี่
อืม
อีก2มื้อ
อืม
สองมื้อ
เพราะเพิ่นเรียกเพิ่นให้แต่มื้อเลขออกแล้ว
อืม
อันนี้เพิ่นสิให้ต่องวดเลยเนาะ เพิ่นให้ต่องวด
อืม
ออกแล้ว
แล้วแล้วเพิ่นก็ให้เลยแม่นบ่
แต่ว่าตัวรองก็ยังบ่ทันได้ยิน แม่นบ่แม่นบ่บอกนำเพิ่นอยู่กับผู้ซื้อเลข
บ่อันไปเฮียนผู้ช่วยอันเพิ่นจับยัดใส่ถุงผู้ช่วยแหม ผู้ช่วยเพิ่นบ่ให้ถามเพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์
ผู้ช่วยไผ
ผู้ช่วยเฮียนหน้าวัดหน้าวัดบ้านไหม
ไผนะ
อยู่หน้าวัดบ้านนี่ไหม
เออรู้จักแล้วรู้จักแล้ว
อยู่หน้าประตูโค้งเลยไหม
อันนี้ผู้เขาเลี้ยงแกะ
อ๋อ
เห็นเราว่าเลี้ยงแกะ
ว่าปู่ยัดใส่ถุงให้ก็ตัวนี้แหละ เพิ่นว่าก็ว่าตัวนี้แหละแต่ว่ามีตัวรองอยู่ว่าซั่น624 6โอ้26กับ29ว่าซั่นว่า
เออเขาก็บ่ทันได้ถามเพิ่นนั่น
อ๋อ
เดี๋ยวเขาสิออกไปถวายซองเขาสิเดี๋ยวลอยๆไปหาเพิ่นอยู่
โอ้สิไปทำบุญนำเพิ่น
ถวายซองเพิ่นอยู่
ว่าแต่ว่าเลขเพิ่นคิวอยู่เนาะเพราะว่ามาถามปีกายนี่ก็มา
ถือทุกคู่งวดว่ามันแปรหาหกงวดแล้วเด้อแต่เราถือมาอยู่
อืม
40,000 50,000 80,000งวดนี้เราถือหลาย
อืม
อันนี้เราถือหลายถ้าเพิ่นบ่ซื้อหลายเจ้าเพิ่นซื้อเลขเพิ่นบ่ซื้อหม้องเดียวเพิ่นใหญ่หม้องนี้50,000หม้องนี้30,000หม้องนี้20,000เพิ่นซื้อ
ยานมีปัญหาเนาะ
ย้ายไปย้ายไปเรื่อยซื้อหลายเจ้าเนาะ
อันมื้อนั้นก็มาหาอยู่หาแม่เพิ่นเป็นหมู่ลูกชายเรียนนำกัน
โอ้เรียนนำกันติ
อืมแต่ว่า
โอ้ก็ย้อน
เพิ่นมาเห็นกันมื้องานศพพ่อเพิ่นก็มาเพิ่นมาเห็นกันเอ้าว่าบ่มันพ่อโต
อืม
แม่พ่อโตแล้วไว้นำพ่อเก่งไปกินเนาะแต่เราอยู่ดีเนี่ย
อืม
เขาว่ามันเป็นพ่อโตมันไปอยู่ที่นั่นเป็นสาวป่วยอยู่กัน
อืม
นี่มันจะมาอยู่นำเนี่ยเป็นผัวกับเมีย
อันนี้ร้านหมด
ไปก็เป็นหมู่บ้าน
มักคักเนาะมาก็ได้
กินดีๆกินดีๆเขากินมันสิ
อืม
มันผู้สาวลูกสาวผู้หญิงผู้ที่สองอยู่ก็ไปเกาหลี
อืมไปทำงานเกาหลี
อีลูกสาว
โอ้เลยเกาหลีได้เงินดีอยู่ดอก
ไปทั้งผัวทั้งเมีย
ทั้งผัวทั้งเมียได้เงินดี
ใส่น้ำเขาน่ะ
อืม
ดีอยู่ดอกดีก็ไปกินอยู่ล่ะ
เออแม่นนี่เนาะครับเลขของสำนักสงฆ์เนาะครับเนาะปู่เพิ่นบ่ให้ถามบ่ให้สัมภาษณ์เนาะเพิ่นบอกให้มาถามไม่ออกเอาเนาะครับเนาะอยู่ในบ้านเนาะถือกันหมดบ้านเนาะแม่เนาะถือคักถือเนี่ย
โอ้ยมาง่ายดอกมันดีดอกเนาะ
ปู่ก็ให้มา40 41เนาะครับเนาะท่านผู้ชม1404เนาะครับเนาะเป็นแนวทางเสี่ยงโชคใส่ปีใหม่ไทยเฮาเนาะครับเนาะถ้ามันโชคมันหมานไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ
อยากไปกิน เฮาอยากไป เฮาจั่งไป
ครับ
เฮาไปอยู่เนี่ย
ขอให้ท่านผู้ชมโชคๆ กันมานะครับเด้อ ใส่ปีใหม่ไทยเฮานี่ให้รวยๆ เฮงๆ ไปนำกันเนาะครับเนาะ
แม่เจ้าเห็นไหม
คลิปนี้
ไม่
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพชรพารวยนะครับเด้อ คลิปนี้สวัสดีครับ
ไปหาใหม่ป้าแตนเนี่ย